ดีเนาะทุกคนนี่เฮามาเกี่ยวกับอ่ากำลังจัดหานใหม่หานที่ถือไฟใหม่เมื่อสามอาทิตย์แล้วเมื่อกี้นี่กำลังมาบูรณะใหม่ นี่ก็คือน้องทรายที่เป็นยูทูบเบอร์
<laughs> ยูทูบเบอร์ชื่อดังบ่
มาทำความ มาทำความสะอาดซอยเนาะ
อันนี้หลังจากที่ไฟไหม้เนาะแบบเฮ็ดฝ้าแล้วก็หลังคาซ่อมใหม่แล้วน้อยหนึงเหลือทาสีแล้วก็ล้างเนาะนี่กำลังพากันเฮ็ดเดี๋ยวเฮาสิถามเนาะอ่านผู้ที่เป็นเจ้าของร้านแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์มื้อนั้นเนาะมันเป็นจังได๋เอ่ยไฟไหม้มื้อน่ะ
โอ้
<laughs> เอาที่ไหนอย่าหัวติเอาที่เอาจริงจังเลยนี่จริงจังเลยจริงจังเลยเป็นจังไดเอา
บ่บางหนึ่งหมู่ตั้งโตบ่ทัน ไปส่งสบู่
บ่มื้อนั้นไฟไหม้แล้วเป็นจังได
เสียหายหลาย
เสียหายหลาย
แหม่มื้อนี้เฮาสิมาตกแต่งใหม่เนาะรีโนเวทใหม่มีแต่ให้เพื่อนๆทั้งหลายมาซอยกันเด้ออุดหนุนพ่อค้ารอเด้อบัดนี้เด้อสิเปิดในวันอาทิตย์
บ่ นี่เนาะ อ่า
วันอาทิตย์นี่แหละ
วันอาทิตย์นี่สิทันอยู่บ่
ท่าน
ทันกันบ่
แม่นมาหลายๆเด้อเด้อ
เว้าซ้ำนี่นะ
มันพอแล้วหมู่อายกล่องอยู่ตั้ง
<laughs> อายกล้องกล้องเขาหนาเนียนบ่เนียนมาอายกล้องเอาไปลงเบิร์ดเด้อนี่บ่ได้ตัดเด้อนี่ไปลงเบิร์ด
บ่ ตัดบ่
<laughs> อันนี้เมียสร้างเนาะเมียสร้าง <laughs> เดี๋ยวอันนี้สร้างอ่ะกำลังเมียนเศษขยะอยู่เนาะเพราะว่าอันมื้อนี้เขาเจ้าก็มามาเฮ็ดอันฝ้าให้เนาะหม้องที่มันแตกมันรูลงเขาก็มาติดใส่ให้ใหม่แล้วก็แต่ว่ายังควันไฟเรากำลังพากันเมียนแล้วก็สิล้างเนาะล้างแล้วก็ทาสีทาสีฝ้าแล้วก็ข้างๆนี่เมียเพิ่นว่าสิทาเองอันนี้น้องชายนะ
บอกอยู่ดียังบ่โดน
อ่า
เก็บดีเก็บดี
<laughs> ข้างๆเนาะข้างๆนี่เขากำลังทุบเละเอานี่มันเป็นมันเป็นตึกที่ว่าไฟไหม้เขากำลังทุบเละเอานี่อันนี้เป็นสี่แยกตลาดสุขุมาเนาะอันนั้นเป็นตัวตลาดแต่ว่าไฟไหม้อยู่ข้างหน้าตลาดแต่ว่านักข่าวไทยหลายคนก็เอาไปลงข่าวว่าอันอิหยังเกาะถือระเบิดเนาะถือระเบิดของเขมรแต่ความจริงบ่แม่นเนาะเพราะว่าอันไฟไหม้นี่น่าจะเกิดจากสายอินเทอร์เน็ตเนาะที่แบบเป็นกล่องดำๆน้อยๆของมันน่ะมันไหม้แล้วมันก็ลามเพราะว่าร้านมื้อนั้นอยู่นี่ร้านที่อยู่หม้องนี้เจ้าของเขาบ่อยู่เนาะเจ้าของเขากลับกลับบ้านไฟก็เลยไหม้ลามไปก็สิประมาณเจ็ดแปดร้านเนาะนี่เป็นร้านขายรถแล้วก็ร้านขายโทรศัพท์ร้านขายคำเนาะที่ว่าไฟไหม้ไปแล้วหม้องนี้ก็เป็นร้านเสริมสวยแหน่แล้วก็ร้านตัดผมที่ว่าไฟไหม้เขาก็สกัดไว้ทันหม้องนี้
ถ้าสีบ่เป็นหยังต้องบดเปียกเลย
มันเปลือกได้เลยนะท่าที
ฮะ
มันเปลือกได้เลยท่าที
เปื้อนแต่ว่าเวลามันถึงน้ำน้ำหลายผมด้วยแหละ
แม่นบ่
อ้าว
สีมันบ่อันนี้เด้สีมันบ่แห้งเด้
สีมันบ่ได้ติดได
คุยกันเรื่องทาสีเนาะตอนนี้เนาะเถียงกันแล้วเดี๋ยวก็ตีกันได้บัดนี้
เอาก็ไม้ครับตอนมันเปียกพื้นเปียกก่อนแน่นอน
แม่นเวลามันตกลงเขาก็บดเลย
เออได้เอาบริษัทแค่ห้องนั่นเนาะ
กินในที่พักไม่ไปกินพักซ้ำ
ขอมาทีนี้ครับ
ป่านพักหลายๆแก้วหลายๆอืม
ช่างเมื่อยบ่เมื่อยกินอย่างเดียว พักกันบ่ได้ละ
เนาะเขาบ่ได้ด่างพักเนี่ยอันนี้เป็นเสียบเอ็นเนาะแก้วก็ว่ากินครับ ไปสามพันกีบ เจ้าพันบ่ซื้อ ห้าสิบบ่
สามสิบ
ได้ยักไหม
สิบปลายนะ
บ่ นี่เป็นสภาพของร้านเนาะ เราไฟใหม่ เขาเราก็เอารถแมคโครมาขุดออก พวกตึกที่มันใหม่อ่ะ เขาน่าจะเฮ็ดใหม่มั้ง ความเสียหายกับ อาจจะหลายล้านบาทอยู่เนาะ ว่าห้างอยู่หม้องนี้เป็นห้างขายรถที่นี่ไฟไหม้เอาหยังออกบ่ได้จักอย่างเลย ไฟไหม้เบิด รถเอาออกบ่ได้เพราะคัน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันก็ต้องเดินด้วยเครื่องดื่มเย็นๆน้ำเก๊กฮวยเย็นๆ อืม <coughs> ร้อนแท้วะ สงสัยสิได้ซื้อเป็นแก๊สแล้วบัดนี้
ยังยังหน่อย
ที่สุด
ที่สอง
สีสีหน้าสร้างเลยแหละเอ้ย
ว่าได้ว่าไอ้อยู่นี่
ฮะ
เอาเพื่อนเนี่ยแหละ
ฮะ
จะต้องมีอะไรสว่างมือเลยจึงสิหันน็อตออกง่าย มันเป็นมันเป็นล่างมันเป็นห่างไฟเขาดิมันเป็นห่าง
ใส่ไขควง
ไอ้เจ้าไหนใช่หรอ
ป้าป้าไว้นี่บ่ได้บ่ฮึเพื่อทาสีไปโหลดเพื่อเขาอยากเดินไฟแบบใส่ ร่างตัวเก่าน่ะ
เออแม่นความ
เขาทาสีไปเดี๋ยวมันก็กลบไปหรอกแต่มันก็ยังสิเป็นร่องอยู่นะ
ไอ้เจ้รถให้ใส่
เพราะว่าน้ำข่อยนี่มีคนเมียนไว้ไหนมึงรถถอดกระแจไว้อยู่หอจอดไป
ถอดป่ะแหละถอด
บ่บ่บ่
บ่
ลองเอาได้
ต้องถอดหรอกทาสีไปโหลด
บ่ถอดบ่เชื่อบ่เชื่อใจแล่นไฟนี่จะก็เอาล่างเก่าเด้อเพราะมัน
ล่างมันที่นี่
อ๋อมันก็ยังใส่อะไรคือเก่า
พอไปใส่ของที่มันว่าของปืนของไฟของที่เขาได้ออกเมื่อเด้
เอาก็
คือเก่าอยู่
โอ้จังอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวทากบทีหลังก็ได้ไป
บ่มันก็บ่งามแล้ว
ว่าเฮาสิเฮ็ดแล้วนี่มันหล่นแล้วนี่มันบ่แม่นน้อยๆนี่
แมน
แม่นอยู่จอดท่าข้างหนึ่งก่อนก็ได้
ทาสีทับไปก่อนก็ได้ไป
ตัวเราไฟได้ตัวเรากดลงอีก
รถไฟซะ
นี่นี่ แมนบ่ล่ะ
เฮาสิเฮ็ดแล้วอยู่บ่มื้อนี้ฮะ
บ่แล้วก็กับมือ
บ่มีสะบันมือบ่ล่ะ
มีแต่กระเจมือ
คันคันตระวิทซื้อมันก็ยากไหมนี่มันหลายเดี๋ยวมันที่เขาไข่มีบ่มีแต่ว่า
บอกเขาว่าล่าง
ดึงโหลดได้แล้ววะ
ล่างนี่ป้าไปก็ฝ้าที่มันสิโยดมันบ่ได้อันนี้เด้
บอกไป
เอาบ่ได้เว้าไปเด้ฝ้ามันบ่ได้แน่นมันบ่ได้แข็งแรงส่ำตัวล่างนี่เด้
มึงอย่าหยุดลูกลูกมาจะเฮ็ดเองนี่
เขาหมายถึงตัวเพดานน่ะ
บ่ถึก บ่ได้
แม่นมันบ่ไล่ฟ้าแบบนั้นทาสีทับไปโลดเดี๋ยวให้สร้างเขาเดินไฟตามร่างเก่าก่อนก็ได้
มีไฟตัวนี้ก็เปื่อยหมดแสดงว่าใส่ได้หมดนี่นี่นี่ ต่อยังอยู่ได้นี่
เอาเกาล่างออกแล้วก็เอาซ้ายออกไงแต่ว่าอัน เอานี่
ยัง โอ้
นี่ละอะไรหันซ้ายหันขวาอยู่
ไม่นะคะสองมือมาไข่
อันนี้คืออะไรมาแต่สีมาเลย ผีเสื้อสมุทรก็จับไม้กวาด เตรียมอาละวาดอยู่เนาะแบบ
สีกี่เท่าครับ
สีขาว
อ๋อสีเทา
สีเทาเหรอ
สีออกเป็น
เหมือนเบิดอายุแล้วบ่มันคือเป็นจั่งซี้
สีไข่สีไข่ บ่แม่น
สีไข่
สีไข่นี่แหละไทยหุงอ่ะ
มันบ่แม่นสีไข่บ่จ๊ะเอาเอาเอาป้ายสีฟ้ามันเบิ่ง
ขาว ขาว
บ่มันออกสีเทาๆนั่นน่ะ
หลอกเข้า
เท่าขาวเนี่ยเท่าขาว
แล้วทางนี่ล่ะ
เอานี่ก็ได้อันนี้อันนี้รูปเพดานก็ได้สองทั้งทั้งขางจะเอาสีแบบเจสีทางหลังแบบเจเขามีอยู่ทั้งหมด
เบิ่งรหัสมันติล่ะ
แม่แม่มาซอยกันเด้อ
โอ้ตาแดงนั่นน่ะ
มาช่วยนี่ จังบ่ได้ใส่นี่กัน ฮะ หน้าชี้ยังวะ ว่างเลยจ้ะวะ ว่างแล้วบ่
ล้างหนีเด้อนี่นะมันอยากเป็นสี
ห่วยชี้ท่าทางสิเป็นยัง
คือเยอะตัวนี้นะ แต่ว่าถ้าสีนี่คือ
มาที่ทลา
อิหยังเนี่ย สร้างอิหยังมา
เออสิมาเปิดอยู่นี่แหละ
โอ้ยเขาเอิดอิหยังบุ
โอ้ เป็นแต่ไรท่าอยู่บ่มื้อนี้บ่ได้ท่าก็ปิดไว้แล้วก็เมื่อไปหากินข้าวหา
ฮะสิออกเมื่อ บ่สิออก
นั่งเย็นๆ
มันเบิดของนี่เบิดก่อน ทีเมื่อเรากระทั่งมาดูฝากของใส่หนองถ่าย
ตอนนี้เฮาก็เริ่มลงมือแล้วเนาะทาสีอะ หาดหัวไปนำเนาะ
สีบริมาสีทาสาง
อืม
ดีสิท่าสร้างมื้อนี้แหละ
ทั้งทาสีทั้งสีทาเนาะไปนำกัน หาดแขนหาดหัวไปเบิดเหรอ ทางนี้ก็สีน้ำเนาะบ่ให้สีมันแห้ง
ทางนี้ถ่ายคลิป
ทางนี้ถ่ายคลิป ไปลง YouTube เนาะวิธียูทูบเบอร์ชื่อดัง
ดังแห้งเนาะเปิดตู้
แม่นดังแฮง
กันบ่เปิดตู้คือสิบ่ดัง
คนคนซ้ายไหนยูทูบยูทูบ
มือแบบ สีจังเบิดแหละ มืดก็เพราะมืด <laughs> ในกล่องแจ้งกว่าตัวจริงอีก
บอกเข้าไปก็เหมือนว่ามันเสียบ้าง
บ่แม่นเนาะแค่มาความแบบ
มันบ่หอนเนาะ
แม่นเฮ็ดกลางคืนมันบ่ฮ้อนเด้เวียกนี่
แม่นแม่นแม่น
กลางเว็นมันฮ้อนเราต้องเฮ็ดกลางคืน กลางเว็นเราก็นอน แม่นบ่
อืม คนบอกเนาะเนาะ
เออหดออกไปมันเบิดเลยเจ้ ส่วนเมียสร้างเนาะก็กวาดพื้นเนาะกวาดเมี้ยนพวกเศษ
ตีหัวทำ
ที่มัน ไหม้ที่มันหักลงมาเนาะ
ตีแต่มือแค่ไหนตีหัวทำ
ดีดี
แล้วมดจ้องหอมเลยละ
แบบ
มาเบิดไปเถามาเบิด
ขยันขันแข็งแฮงเนาะ
ต้องมันเป็นชื่อหกละ
เอาเอาข้าวมาส่งลูกเขยอย่าแหน่ลูกเขยอย่าว่าได้กินข้าวอยู่
เอาดีบอ
เอา
ให้ให้ลูกสาวจะมาส่งเพิ่นว่า
เมื่อเกียร์เมื่อโดดรถท้องขั้นนะ
ยำฮอดกระติบโลดเพิ่นว่าคันลูกสาวจะมาส่งน่ะ
เดี๋ยวไปลงคลิปเลย เดี๋ยวไอ้จี
มื้อนี้ร้านช่างจิ๋วเพิ่นก็เปิดเต็มตัวแล้วเนาะหลังจากที่ปิดไปตอนน่ะ กลับมาเปิดแล้วเปิดมื้อวานนี้เนาะอย่างเป็นทางการเปิดบางวันอาทิตย์แต่มื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์แล้วเราก็ได้มาถ่ายเนาะ กำลังว่างอ่า
ฝากโดนห่านเด้อโอ้ดีใจแฮงๆ
ดีใจบ่มื้อนี้ ฝากร้านเลยติเอาดีๆเลย
ฝากห่านเด้อห่านพ่อค้ารอตั้งอยู่ที่สามแยกอ่าที่แยกของถาดสามปางของเมืองสุขุมาตลาดเนาะฝั่งนั้นเป็นตลาดส่วนฝั่งนี้เป็นเฮาถ้าเจ้ายังบ่มีไผมาหาเข้าก็ได้
เนาะ โอ้ค่าลมเนาะ อันนี้ลูกค้าเพิ่นเด้นี่
ขาปลาจับ ปลาที่กูถือ
โอ้ยจับเองกูได้
โอ้คือสิปาดได้
เอ้า กูจะถือให้มึงปลายังวะ
บ่ใจเย็นเนาะครับ
ไผที่เขามาตาทานนี่รอทุกคนเนาะรอกลับเมื่อทุกคนเลยแหละนี่
ติดใจว่าตัวเองเลยดิปริศนาตัวเองเลย โดยเฉพาะเจ้าของบ่
นี่เอาก็ตัดแล้วเมื่อกี้เนาะ
เออได้เลยไปเลย
สามสิบพัน
เออถือให้เบิ่งเบิ่งถือให้เบิ่ง
คนละสามสิบ
แทงถือให้นี่เบิ่งหัวอ่าเบิ่งหัวเลยเอ้นี่เห็นบ่เท่ๆนี่เนาะ ทรงผม แล้วก็บ่เขาก็หน้าตาปานใดนะมันงามเกินแต่หน้าตาบ่ผ่าน <laughs> อ่ะ
ตัดดีของเพิ่นเนาะตัดดี
ตาดีบอกต่อเนาะแต่บอกว่าบ่ต้องมาดีกว่า
<laughs> อันนี้บ่ได้เว้าเนาะสร้างเว้าเองอะ เจ้าของห้างเพิ่นเว้าเองเนาะบ่เกี่ยวกับเราลูกค้ามาหรือบ่มา
บอกต่อไปยามา
เรื่องสั่งออนไลน์มา
แต่ว่าเพิ่นก็ตัดดีของเพิ่นเนาะตัดดีตัดงามของเพิ่นอยู่จังซี่นี่
มือนี้
ลูกค้านี่แม่นมื้อนี้เนาะ
แต่ละเทื่อมือที่ผ่านมาผม
มื้อนี้เพิ่นก็ตัดดีตัดงามของเพิ่นอยู่ ร้านเพิ่นก็เป็นตานั่งอยู่บ่อนนั่งท่าก็เยอะแยะเนาะตังมีไว้ให้ลูกค้านั่งอยู่
เยอะแยะ
ร้านเพิ่นก็กว้างขึ้นเนาะเมื่อก่อนเป็นแคบๆกว่านี้หลังจากที่อั่นเขาบุกเบิกให้เนาะเพิ่นก็เลยได้ขยับขยายออกไป
ไปฟังอีกทีหน่อย
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตลาดสุขุมาอ้ายเนาะ อันนี้ก็เป็นบ่อนที่อ่าไฟไหม้มา อันก็เป็นตลาดนะ ย้อนเป็นตลาดเลยอันนี้เป็นสี่แยก ท่าสามปางนี่ ไผที่ว่าอยู่แถวนี้เนาะหรือว่าอะไรมาทางนี้ก็แวะมาทางนำเพิ่นได้ ร้านเพิ่นสิอยู่ฝั่งนี้เนาะ ฝั่งตรงกันข้ามกับตลาดนี่แต่ว่าอยู่แยกมาทางนี้มาฮอดท่าสามปางถ้าว่ามาทาง อ่า ถ้ามาแต่ทางเมืองมนก็มาทางนั้นเนาะอ่าเกี่ยวมานี่ถ้ามาแต่ทางดอนตลาดก็มาทางนั้นเกี่ยวมานี่ อยู่นี่แหละเนาะหน้าก็เซ็นป้ายพรีเซนเตอร์แบบบ่เป็นตาเนาะนี่นี่ บ่ได้เอาไอ้จัน
เดี๋ยวจะหันไป
บ่ได้เอาบ่ได้เอามิกโฟนมาแต้มคิ้วแต้มตา <laughs>
จัดเลยจัดเลย
ร้านเพิ่นตั้งไปแจ๊ะอยู่นี่แหละ
ยังคือเจ๊ๆตายแล้วรอบอกต่อนะ